ตื่นเต้นมากงานยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอ่าแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานอีก แคส อีกหนึ่งปีครับผม
วันนี้เรามาแบบรับเชิญมอบรางวัลหรือว่าโชว์อะไรบ้าง
วันนี้มามาเดินพรมครับเป็นเป็น blue carpet แล้วก็มีชิงรางวัลเล็กๆน้อยๆ
ถามเลยซิงเกิลใหม่
ว้าวซิงเกิลใหม่เลย
ซิงเกิลใหม่ค่ะ
ครับผมมีชื่อเพลงว่า DEEP Talk นะครับผมเป็นต่อจีรภัทรเพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆประมาณ สามสี่ วันที่แล้วใช
เป็นยังไงบ้างคะ
่
feedback
feedback ดีมากครับผม เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการ comeback หลังจากที่ปล่อยเพลงซิงเกิลแรกไปประมาณ หนึ่ง ปีแล้ว แล้วก็ หนึ่ง ปีผ่านมาได้ปล่อยเพลง Deep Talk ออกมา ก็ทุกคนน่าจะตั้งตารอกันครับผมแฟนๆก็นี่ก็ไปตามอ่านคอมเมนต์ตามอ่าน feedback ต่างๆนะแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบเพลงใหม่ของเป็นต่อครับ
เล่าเรื่องราว Deep Talk ของเราหน่อย
Deep Talk เนี่ยจริงๆ เพลงนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนสองคนครับที่เหมือนกับว่าดูไม่ค่อยดูคลุมเครือจังเลย ไม่ค่อยชัดเจนจังเลยเพราะไม่รู้ว่ามันจะเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เราก็เลยอยากชวนเขามาคุยให้แบบเปิดอกคุยกันคุยกันจริง ๆ จังๆเลยว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงเอาเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ชัดเจนต้องชัดเจน
ชัดเจนต้องชัดเจนเท่านั้น
เรามี challenge ไปหรือยัง
มี challenge แล้วครับผมวันนี้เนี่ยมา
กลับมาเก็บ challenge เลย
พาทุกๆคนเรียกว่ามาเก็บ challenge จากพี่ๆน้องๆวงการบันเทิงทุกๆคนที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีมาโชว์ challenge หน่อยแล้ว
ได้เลยอยู่แล้ว
เออ
ไม่ยากไม่ยาก
แล้วนอกจากเพลงนี้เนาะเรายังมี ทั้งซีรีส์ละครและมีทั้งรับเชิญจากน้องนา
อ่าใช่แล้วครับ เพราะว่านอกจากผลงานเพลงก็ตอนนี้ซีรีส์ที่ถ่ายไปเมื่อปีที่แล้วใกล้จะปล่อยแล้วครับผมนี่ เรียกว่า
ที่ทุกคนรอคอย
ที่ทุกคนรอคอยมีเพราะเธอคือรักแรกตอนนี้คือเรียกว่ากลางปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมใช่ แล้วก็ยังมีซีรีส์ที่ไปรับเชิญมาเพิ่งไปงานแถลงข่าวเปิดตัวมากับต้องรักมหาสมุทรครับผมอ่ามีการไปได้ไปร่วมกับบ้านมีไมวายก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งตารอเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าไปดู trailer มาคือน่าดูมากครับผม
แล้วแสง
ใช
สวยมา
่ภาพสวยมากมีการแบบว่ายน้ำในทะเลจริง
ก
ๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะก็หวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกัน เราก็เตรียมตั้งตาดูเหมือนกันใช่
เพราะว่าจริงๆทั้งสองเรื่องก็คือถ่ายจบ
ถ่ายจบไปแล้วครับผมใช่ตอนนี้ก็รอ on
รอก่อนใช่ไหมทุกคนบอกว่าเอาใจรออีกนิดหน่อย
ใช่ หัวใจรอคือไม่นานเกินรอครับผม ปีนี้ได้ดูเนี่ยด้วยอีกนิดเดียวได้ดูเลย จะจะพูดเออเดี๋ยว ไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวโดนดูด
เดี๋ยวโดนแบบว้าวทำไม
อ่ะนอกจากนั้น
ครับ
เราเป็น guest
ครับผม
ใน
อ่าใช่ครับไม่แแน่ใจว่านี้พูดได้หรือยัง
พูดอะไรได้บ้าง
พูดได้ยังพูดได้ยัง
พูดได้หรือยังพูดได้ยัง
เกสเกสนายพูดได้ยัง
พูดได้ยังเกสนายพูดได้ยังเกสนาย
พูดได้เนาะ
ไม่โป๊ะอะยังไงสิ
ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊แต่ไม่เป๊ะ ก็จริงๆได้เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นอีกหนึ่งงานที่ตั้งตารอเหมือนกันครับผมเพราะว่าเรียกว่าเป็น fan meeting ครั้งแรกของนายกรชิตใช่ซึ่งแบบว่าก็เป็นเพื่อนรักของเราด้วย อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นไปร่วมบนเวทีไปร่วมสนุกกัน
เตรียมอะไรเตรียมอะไรไว้บ้าง
โอ้ยมันอาจจะมีโชว์อะไรหรือเปล่า ที่แบบว่าได้ร้องเพลงด้วยกันหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ หรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็น
อะไรอะไรด้วยกันหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย เอ้ย มีกิจกรรมอะไรเล่นเกมเอ้ยหรือว่าหรือว่าจะมี deep talk เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่เตรียมมาเจอกันนะครับก็กดบัตรแล้วมาเจอกันได้
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เอ่ออะไรที่ไม่เคยทำก็จะทำบนเวทีนี้
ลองดูก่อน <laughs> อาจจะมีอะไรแปลกใหม่ที่แบบว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่คือ เอ่อซีรีส์ก็แล้วเพลงก็แล้วเพลงเดี่ยวก็แล้วบนเวทีก็แล้วมีอะไรอยากทำอีก
ครับ โอ้ยจริงๆอยากทำทุกอย่างเลยครับตอนนี้สามารถว่าเข้ามาได้เลย
ขายหน่อยอ่ะขายขาย
ขายหน่อยอยากขึ้นโชว์บนเวที KAZZAWARDS เผื่อปีหน้าจะได้ขึ้นครบครบรอบสิบเก้าปีเป็นต่อจีรภัทรขึ้นโชว์บน KAZZAWARDS
อย่าลืมนะใช่ไหม
อย่าลืมนะ ล้อเล่นล้อเล่นก็จริงๆแล้วยังมีอีกหลากหลายหลากหลายงานนะครับในวงการบันเทิงที่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ลองหรือว่าบางทีลองไปแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรงานดีเจหรือว่าเล่นหนังอ่าก็ยังเป็นอีกหนึ่งความฝันที่ยังอยากลองทำอยู่ครับผม
อ่าฮะอ่ะต้องปิดท้ายด้วยการหนึ่ง challenge ของเราหน่อยแล้วอาโชว์
มี challenge นะฮะไม่ยากทุกคนนะครับก็ใครเต้นได้แล้วอย่าลืมใช้แผ่นเสียงแล้วก็ติดแฮชแท็ก DEEP Talk Challenge กันด้วยนะครับ โชว์ได้เลยใช่ไหมตอนนี้ <laughs> โอเคครับห้า หก เจ็ด แปดคุยให้ลึกความรู้สึกจะคือแบบไหนอยากจะเจาะเข้าไปยิ่งลึกเท่าไรยิ่งดี What's on your mind baby คุยให้ลึกความรู้สึกคือแบบไหนตัดกันปล่อยให้ใจได้ทบทวนอีกสักที Let's talk about it ลึกเท่าไรยิ่งดี อะไรประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ